สวัสดีต้อนรับทุกคนเข้ามา หน้าจอไม่โหลด <laughs> แซกกลาง โอเคยินดีต้อนรับครับ ตอนนี้ก็มาอยู่รายการพาเล่น Mobile Legends กันต่อ ในวันนี้ก็เล่น หยิน offlane เนาะ แล้วประเด็นคือ ทีมเรามี offlane 2ตัว ทีมเขาน่าจะครบเลนมั้งเนี่ย ลุยน่าจะเป็น support เอ๊ะลุยกลางเอาวีจง off เดอะเฟล support ลืม ทำไมไม่เอาคนไทย3คนเอ๊ะทำไมไม่เอาคนไทย3คนมาไว้ทีมหลังเราอะ เวลา9 โมงแล้ว
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Welcome to Mobile Legends!
I will protect the good in people around me.
ไปแล้วจ้าถึงเวลาแล้ว ทีมเราไม่มี support เนาะ ถ้าออกเลือด damage แทนได้นะไม่ต้องไปจำเป็นจะต้องออกเกาะตัดเลือดเกาะ
First blood! That was amazing!
No matter what, I will never yield.
เมื่อกี้กูเห็นใครอ่ะ ไม่ใช่ ใช่ไหม
Wait, are they trying to kill me?
Clear lane.
I thought this was just a game.
เพื่ออะไร กดสตาร์ทเลยนะ แต่ตัวเราชนใครไม่ค่อยเก่งกว่า
Catch these fists!
ไม่ต้องครับ ได้ครับ โอ้ไม่ได้อะ
Let's talk with our fists!
โอเคอย่างน้อย skill หนึ่งมันก็มีฮิวแล้ววะ
Catch these fists!
อย่างน้อยใน skill หนึ่งก็พอมีฮิวอยู่บ้าง
An ally has been slain.
สวรรค์เลยขอเวลาเที่ยง
Our turret has been destroyed.
ลิง ที่เราเป็นโอรุสป่าทีมเขาเป็นลิง
I don't bend or break. Ha!
เนี่ยป้อมล่างแตกแล้วเหรอ ตายแล้วครับ
Our turret is under attack. An ally has slain the turtle.
Brace yourself!
นาธานไม่ติดป้อมฟรีเลย ต้องบังคับนาธานเปิดอันติให้ได้
An ally has been slain.
เราไม่ชนะนาธานมาก
Catch these fists!
Beware of ambush!
แค่พอเล่นไปได้
Welcome to my domain!
You have slain an enemy! Good game!
เข้ามาในสังเวียน
Let's talk with our fists!
ตัวเรามันจะเก่งในสังเวียนนะตัวเรามันจะเก่งตอนมีอันติครับ ไม่ฉะนั้นเป็นไปได้ก็ฟาร์มไปก่อน เพื่อนไล่ไป
An enemy has been slain! An ally has been slain. Ally has been slain.
Lie and I are two sides of the same coin. Catch these
You have slain an enemy!
นิดเดียวก็จะสวรรค์เร็ว
Clear up lanes. Okay.
เช็คที่หนึ่ง
This is getting exciting!
Launch attack!
ไปเล่นกับนาธานต่อ นาธานหวัดดีเยี่ยน
Life is bittersweet, living with light and darkness.
Our turret is under attack.
แตกไปหนึ่ง
My turn now!
ที่ ตอนเราออกจากสังเวียนมาฮะเราจะได้ skill ใช้ skill รอบหนึ่งนะ คือสมมุติว่าเราอยู่ในสังเวียนปุ๊บเราใช้ skill แล้วฆ่าเขาได้อะ เราจะได้ skill มาใช้เพิ่มอีกรอบหนึ่งทำให้แบบหยินไม่ได้เก่งไม่หยินไม่ได้อดมาก ใช่
Attack the turtle! An enemy has been slain.
แน็กช่วย แน็กเกือบทับ
Lie and I are two sides of the same coin.
Ally has been slain.
ไม่เช็คด้วย
Okay. Initiate retreat. Okay.
โอเคถ้าไม่เช็ค carry เขาโอกาส
An enemy has been slain. Launch attack.
Understood.
Mega kill.
ตาย
Well, that settles that.
Double kill.
ตายครับ
Launch attack.
ไปต่อที่เลนบน ก็ขึ้น
Attack the turtle.
My fist, your face!
ถ้าจะสู้กับอาวี่ต้องมีตัดเลือด
Launch attack.
แต่กูไม่อยากเข้ามาปะ
Monster kill. Request backup. Shut down.
เรามี
Shut down. Launch attack.
แดงมาเลย ลิงของข้าเลยไม่ปิด
Ally has been slain. Ally has been slain.
Can't wait for another round.
แล้วก็ต้องไปเล่นกับนาธานต่อหวัดดีนาธานเพื่อนรัก ทำอะไรอยู่ เราคิดถึงนายนะรู้ไหม
I don't bend or break.
Slain an enemy. An ally has slain the turtle.
ลากลิงเข้าสังเวียน
Catch these fists!
Ally has been slain. An turret is under attack. You have slain an enemy. Double kill. Double kill.
ขอใครก็ได้บอกเลยเข้าสังเวียนปุ๊บเราจะได้เปรียบทันทีครับ
Launch attack.
ถ้าลากไม่ได้อะมันจะติดคูลดาวน์ได้
Life is bittersweet,
ก็
living with light and darkness.
อันติคูลดาวน์ค่อนข้างเร็วนะ
Launch attack.
อันติคูลดาวน์40 วิ ถ้าหากออกชิ้นนั้นมาอีกโอ้
Catch these fists!
An enemy has been slain. Mega kill.
วันนี้กูเดินฟันคนอื่นเป็นว่าเล่นเลย
Your team destroyed a turret.
ยืนเลนต้องไม่แพ้เลยนะครับ คติ offlane เสมอทุกเกมไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็ตาม offlane ต้องไม่แพ้เลน
Okay.
ปิดไปได้ถ้าหากแพ้ในเลนก็อย่าแพ้นอกเลนตรงนั้นแหละ
Understood. Launch attack.
เรามาทีมในเก็บคนนี้ เหมือนที่ผมทำตอนไปเมื่อกี้ไปรอบกลาง
Launch attack! An enemy has been slain. Okay.
<coughs> วีไม้อะ
This is getting exciting!
Launch attack! Unstoppable!
Well, that settles that.
Launch attack!
กลับไปหานาธาน
Understood.
คิดถึงนาธานนาธานเราคิดถึงนาย
Our turret is under attack.
ขาเข้าทำไงก็ได้
An enemy has been slain. Attack the Lord.
ชิ้นส่วนกาลเวลาเอาหนึ่ง เปลี่ยนของแบบชิ้นส่วนกาลเวลา
An enemy has been slain.
โอเค <coughs> ผมต้องการที่จะเอาติเมสกิล
Triple kill. Well played.
แตกที่มันคิว
Catch these fists!
Attack the Lord.
โดนตีหลอดเลย
Okay.
ตีไปเลยเพื่อน กูทำเลนแป๊บนึง <laughs>
Life is bittersweet, living with light and darkness. Catch these fists!
Understood.
โอ้
Catch these fists!
Launch attack!
ได้บท โอ้
You destroyed a turret.
นาธานมันจะมาไหมนาธาน
Launch attack!
Yin and I are two sides of the same coin.
นาธา น ไปไหนนาธาน
Mega kill!
โอ้นาธานโดนคนอื่นฆ่า
Monster kill! Double kill! Triple kill!
Well, that settles that.
Attack the Lord!
ตีหลอดเลย เพื่อน
My fist, your face!
Legendary!
อย่าตีพี่
Attack the Lord! Okay. Destroyed a turret.
Let's walk with our fists!
ก็ถึงบอกไงถ้าหากหินมันไหลก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับทุกคน ขนาดยังไม่มีชิ้นส่วนไก่แบบ
Initiate retreat has been slain.
This is perfect for practice.
มาพอดี <coughs> สวัสดีนะทานเพื่อนรัก
Catch these fists!
An enemy has been slain.
ไป
Double kill. Shut down.
โดนเหลี่ยม
Killing spree.
โดนผลักทีเดียวแตกเลย
Launch attack. Destroyed a turret.
ทีมเราไม่ทำเวฟกันเลยอ่ะ
Our turret is under attack.
นี่ยะมันยืนทำเรื่องนั้นนะ
Battle spell in cooldown. An ally has slain Lord.
โอรุตลาดาก็ได้ โอรุตดาลาดา
Just another scar.
Team destroyed a turret.
ละหรือ
Monster kill.
โอเคหลิงแตก
I'd rather lose
Slain an enemy.
โอ้โห หมัดเดียวโอ้โหทีเดียวอยู่ไหนอะ แรงเกิน
Mega kill. Double kill.
โอรุตกูองลงแล้ว
Shut down.
Brace yourself! Yeah!
ถ้างั้น wave ล่างก็มันทำเรามาทำบนกันเลย ทำ wave ไปเรื่อยๆนะ
This is getting exciting!
อะไร
Launch attack.
เจอใครจะเอาจะใส่กับเขาเลยก็ได้นะหลิงแตกวะเนี่ย
No matter
Slain an enemy.
เดินมา ผมก็เดินทางนี้นะ
Catch these fists!
ไป
Launch attack. Okay.
นี่ ไม่น่าไหว
Your team destroyed turret is under attack.
Well, that settles
Double kill. Turret. Triple kill.
โดนดาบแดงทีคือรู้เรื่อง ราฟาเอลกันป้อมไม่ไหวหรอก จบเกมชนะ แบบงงๆ
Victory!
เขาไม่เคลียร์หลอดกันนะอวีจงไอ อวีจงนาธานกับไออะไรสักอย่างมันเดินมาตรงกลางไง <coughs> สวัสดีนาธาน นาธานได้ไปกี่ตัวแล้วนาธาน นาธานตายไป9ตัวอวีจงตายไป11นาธานไม่ตายไปว่าเล่นเลยเว้ย <coughs> นาธานตายไป9อวีตายไป11รู้เรื่อง เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้ หวังว่าหยิน offlane จะพอให้ทุกคนเอาไปเล่นได้นะ ตัวมันเก่ง แต่ผมอาจจะแนะนำอาจจะเอาไปเล่น offlane น่าจะเก่งกว่า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ จุ๊ม